สวัสดีครับพี่น้อง FC สู่ปู่สู่คนพี่น้อง ครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางนะพี่น้องเด้อ ของลาวพัฒนา นะครับ กับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง นะครับ ก็หลายสำนักเข่า2332พี่น้องนะครับเนาะ หลายคนเข่าตัวรูดพี่น้องมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง พี่น้องนะครับ แนวทางจับคู่บ่ได้แตกง่ายๆพี่น้องนะครับ สายวิ่งสายรูด พี่น้องก็บ่ผิดหวังนะครับ มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาพี่น้องไงนะครับอย่าไปซีเรียสมัน นะครับชุดแรก นะครับ3คู่6 3คู่6หางพี่น้องนะครับเพิ่งเป็นงวดแรกกะทำผลงานได้ดีเยี่ยม ทำผลงานให้พี่น้อง น่าติดตาม น่าเอาไปพิจารณาเป็นอย่างยิ่งพี่น้องเพราะว่า3คู่6หางเมื่อก่อนมันเป็น4คู่8หางพี่น้องนะครับ บัดนี้ก็ตัดลงมา2คู่พี่น้องเหลือ6พี่น้องนะครับ ก็เหลือหน่อยลงแต่กะเข่าคือเก่าพี่น้องนะครับนี่คือความสุดยอดความแม่นยำของปูพี่น้องนะครับกับสำนักต่างๆพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปูอุดรเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนเนาะ วันที่14วันที่14นะครับพอ ค2568นะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดร ลาวพัฒนา นะครับ ปู่อุดร ครับ วิ่งบนล่างพี่น้องปู่อุดรสิวิ่งยังไงเนาะวิ่งบนล่าง ปู่อุดรวิ่งบนล่างพี่น้อง0 9พี่น้อง นะครับ0กับ9เด้อพี่น้อง0กับ9นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดเด้อ นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้อง ก็จะไปจับคู่มาเบิ่งแนวทางงวดที่ผ่านมาของปู่อุดร ก่อนพี่น้อง นะครับ วันที่12พฤษภาคม2568ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง2กับ9พี่น้อง สายวิ่งสายหลุดพี่น้องเข้ามาที่2พี่น้อง วิ่ง2เข้า2พี่น้องจับคู่แตก2 3พี่น้อง นะครับ แนวทางของปู่อุดรบ่ธรรมดาพี่น้องแม่น สุดยอดนะครับ คมลึกพี่น้อง นะครับให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นไว้ นะครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนา มื้ออื่น มื้อใดนอวันที่ประมาณวันที่ใดพี่น้องสิได้ล่าไอ้ รัฐบาลไทย กำลังเคร่งครัดรัฐบาลไทยกันพี่น้องเพื่อสิเอามาให้พี่ให้น้อง จัดหนักๆแน่นๆกัน นะครับกับรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาพอใจดีรัฐบาลไทยก็0660พี่น้องเข้าเต็มๆเลยนะครับ เอาพี่น้องไปเบิ่งปู่อุดรจับคู่พี่น้องจะเพิ่นสิจับคู่ให้หยังเนาะ ปู่อุดรจับคู่พี่น้อง ปู่อุดรจับคู่เด้อ0 1 0 7 0 8 9 0 9 4 9 7 นี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่อุดรเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง แนวทางที่เขามีหลุดพี่น้องนะครับ นะครับผม วันที่ 14 พฤษภาคม 2568ลาวพัฒนาปู่อุดรพี่น้อง วิ่งบนล่าง 0 กับ 9 เด้อ จับคู่ 01 07 08 พี่น้อง 90 94 97 พี่น้องแคปหน้าจอปู่อุดรไว้พี่น้องเอาไว้เป็นพยานหลักฐาน นะครับแคปหน้าจอได้แล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องได้กำลังใจเพื่อน สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ